สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Code Seven นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Naraka: Bladepoint กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาฝึกฝนวิชาเหมือนเดิมครับผม แต่วันนี้นะครับผมจะมาฝึกเป็นเซียนกระบี่นะครับผม <laughs> เออนะโดยใช้พ่อหนุ่มอูเฉินคนนี้นะครับนะเออพ่อหนุ่มอูเฉินคนนี้นะครับนี่นะครับวิชาของเขานะครับก็จะเป็นแบบพวกเซียนกระบี่ทั้งหลายแหล่นะ
无牵无挂，无尘无敌。
อ่ะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อนครับ นี่เลยครับขอใช้เป็นอันนี้แทนนะเพราะว่าผมจะรีด damage นะครับ
天道无，
ในเมื่อป้องกันเราเนี่ยไม่สามารถป้องกันได้นะเพราะว่าเราจะไปเล่นในโหมดการหล่อหลอมไร้ขีดจำกัดนะครับก็คือโหมดนี้นะครับงั้นก็ไปเลยกันดีกว่าเออไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ
大道。
อย่าพูดเยอะนะครับผม <laughs> วิถีแห่งเซียนกระบี่รอเราอยู่นะครับ ไป วันนี้นะครับจะเป็นการเล่นที่แบบอาจจะหนักหน่วงนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาไม่ค่อยได้เก่งอะไรนะเออแล้วก็ต้องอยู่กับ วิธีการเล่นของเราด้วยนะครับ ว่าเราจะเล่นแบบไหนนะครับ สำหรับผมเนี่ยวิธีการเล่นของผมนะก็คือไม่มีอะไรมากครับตีตีออกออกเข้าเข้าออกออกนะครับผม <laughs> เออแล้วก็รอ parry นะแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะ parry ค่อนข้างเก่งนะครับเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นกับ bot ครับมาเล่นกับคนแน่นอนนะดูจากสภาพนะครับ อืมไปลุยครับผม มาแล้วครับผมเจอคู่ต่อสู้แล้วนะครับมา วิธีแห่งเซียนกระบี่นั้นรอเราอยู่นะครับผมก็จะใช้กระบี่นะทั้งเกมนะครับผม <laughs> เออนะใช้จะพยายามใช้กระบี่ให้ได้ทั้งเกมนะเพราะว่าบางทีแบบเขา parry แล้วกระบี่เราตกนะครับ
天道无形，
โอเค
天道无情。
อันนี้ผมก็ได้เลือก ulti เลือกอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาครับกระบี่ทั้งเกมครับผมอันอื่นไม่ใช้นะครับ เอออันนี้ก็นับเป็นกระบี่ปะกวาดดาบนะครับ ใช่ไหม เป็นเขาเรียกอะไรเป็นดาบของจีนปะ ไม่รู้เหมือนกันครับใช้อันนี้แล้วกันนะครับ เราวิถีแห่งเต๋านะครับผม เออช่วงนี้ดูหนังจีนเยอะนะ <laughs> ก็เลยจัดซะหน่อยนะครับ เซียนกระบี่นะครับผมจะใช้เซียนกระบี่นะจะใช้กระบี่รัวๆเลยนะครับ เฮ้ยกระบี่คนนี้เขาก็สวยนะเออสีม่วงนะครับผมค่อนข้างชอบนะครับโอ้มาพร้อมชุดสีม่วงนะครับ อืม มา พร้อมแล้วนะครับ วันนี้เราจะคว้าแชมป์ไปได้หรือไม่นะครับมาดูกันครับ แต่ผมว่าไม่น่าไม่น่าไหวนะเพราะว่าช่วงนี้คนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับมา ไปครับ เซียนกระบี่ของเรานะครับผม กับพ่อหนุ่มอูเฉิน อูเฉินนะครับ อูเฉินวันนี้ผมก็เปิดเป็นเสียงภาษาจีนนะเพราะว่าช่วงนี้กำลัง ติดหนังจีนนะผมซีรีส์จีนอะไรหลายๆละหลายๆอย่างครับ มาแล้วนะเขาจะขึ้นมากระทืบเรานะครับตอนนี้ ผมก็หลบลงมานะผม โอเค ครับเรารอเลยนะครับเรารอเรารอก่อนนะเรารอก่อนนะ นี่นี่ตรงนี้ดีกว่าครับเราเป็นสายหลอยนะครับเซียนกระบี่อย่าเข้าไปนะครับ นี่เลยครับโอ้โห ยังไงครับเรารอดีกว่าเรารอแพรรี่นะเรารอแพรรี่ครับ วิถีแห่งเสานะครับ
待我酝酿片刻。
วิถีแห่งเต่าต้องแพรรี่นะครับ อะไรจ๊ะ โอ้
你出门前该沾。
นี่ครับปล่อยกระบี่ไปครับผม เฮ้ย จึก ผมคือเซียนกระบี่ เฮ้ยคนมาหลบก่อนนะครับให้เขาสู้ไปนะครับผมเราคือเซียนกระบี่เราต้องปล่อยกระบี่แบบรัวๆนะครับ
我不想依赖你。
เออนะ โอ้ยยัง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  โอ้โหเขากระโดดกระทืบเราอะ
我狩猎的。
โอ้โหมาอีกแล้วนะ เออเรากำลังจะฆ่าเลยนะครับเขามาลัดช็อตเราแล้วโอ้โห อะไรครับเนี่ยให้ผมได้เฉิดฉายมั้งครับผม
我也有算漏的时候。
นะ ไอพี่เดินสะดวกบ้างนะน้อง ไอพี่เดินสะดวกเถอะ
对我们。
别让我再颠倒乾坤。
โอ้โหลัดช็อตอีกแล้ว เอ็งนี่มัน อ่าเขาเขาเล่นแบบนี้นะเขาเขาจะไม่ เขาเรียกอะไรเขาจะไม่ชาร์จนะครับเขาจะเขารู้ว่าเราจะ parry นะครับถ้าเราไม่ตีเขานะ แต่ถ้าเราซัดเขาเนี่ยเขาจะไอ้นี่เลยนะกดชาร์จใส่เราเลยนะครับ <laughs> โอ้โหรู้มากนะครับเราเนี่ยเป็นเด็กรู้มากตั้งแต่เมื่อไหร่นะมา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 
不如意事常八九。
เป็นจอมยุทธอย่ากลัวนะครับ อย่า เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
你出门前该占卜，
เรียบร้อยครับผม ตอนนี้กำลังเม้มปากตีนะครับเม้มปากตีนะครับผมอ่ะ
尽量不要浪费。
ให้พี่ได้เฉิดฉายเลยครับวันนี้พี่เป็นเซียนกระบี่น้อง
负阴报阳，生生不息。
อ่ะ เราปล่อยไปก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้ลดคูลดาวน์ของกระบี่เรานะ มาอีกแล้วนะคนนี้เขาจะมาแก้แค้นเราปะ เรารอเลยนะครับเรารอ อุ้ย เกินไปกระบี่เราเดี๋ยวพึ่ง ขอเปลี่ยนกระบี่ก่อน
融入黑暗。
อุ้ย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 โอ้คนนี้เขาหายตัวอยู่อ่ะมองไม่เห็น โอ้โหอะไรครับเนี่ย จบเลย จบเลยครับวิถีแห่งเซียนกระบี่ของเรานะครับโดนลุมกระทืบนะเมื่อกี้ คนนี้เขาจัดเราไว้ เพราะว่า
后会无期。
ลาช็อตครับ
你出门前该占卜一下，
เรียบร้อย วิธีแห่งเซียนกระบี่ของเราปล่อยไปมั่วๆก่อนนะเฮ้ยโดนเฉย
尽量不要浪费。
<laughs> วิธีแห่งเซียนกระบี่นะครับรออีกสิบสามวิมา
融入黑暗。
โคตรดีนะครับวิถีแห่งเซียนกระบี่ คนนี้เขายังไง อยู่ไหนอยู่ไหน ไม่ให้ไปนะครับโยโต ฟาด เฮ้ยคอนตีเอ้ยปึ๊บหลบหลบ ไม่โดน
你出门前该占卜。
เรียบร้อยครับผม มันตีอะไรตรงนี้ยังไงอยู่ไหนอีกคนนึงอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นแวบๆ เฮ้ยเชิบมา ไปเลย
集体兄弟力。
ไปไหนไปไหนแล้ว โอ้โหเขาดึงอาวุธเรา โอ้กระบี่เรา
还无法调动阴阳二气。你出门前该占卜。
เรียบร้อยครับผมเอากระบี่คืนมากระบี่เราคืนมาเดี๋ยวนี้
我不想依赖此。
โอ้เขาขโมยอาวุธเราไปนะครับนิสัยไม่ดีนะขโมยแบบนี้นะครับ อ่ะ
尽量不要浪费。
ไอพี่ได้เฉิดฉายก่อน ตอนนี้วิถีแห่งเซียนกระบี่เรียกผีเอ้ยเรียกหาพี่อยู่เอออะไรวะที่พูดผิดพูดถูกเขียนมา ไหนไหนไหนเอ้ยเอากระบี่มาใช้ดิเออ
准备万全，还是上策。
เราไปขอโทษนะครับที่ใช้เอ่ออาวุธอื่นนะครับ
我狩猎的。
คราวหลังจะไม่ทำนะครับ ปาไป ไม่โดน โอ้ขอลัดช็อตหน่อย โอ้ย
我出门前该占卜。
เรียบร้อยเพิ่มเลือด เพิ่มทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตอนนี้ เขาจะตามมาฆ่าเรา ยังไง
我出门前该占卜。
นี่ไง ยังไงอยู่ไหนอีกคนนึง หาไม่เจอแล้วตอนนี้ โอเคนี่ไง โอ้ยโอ้ยติดนะครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอเก็บยาก่อนโอ้ยโอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้
可以再次施展我的手腕。
คนนู้นเขาไปนู่นแล้วครับ
待我酝酿片刻。
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผม <laughs> เออนะ เกิด เออเขาเรียกอะไรนะ โดนไอ้นี่ไปนะครับโดนเอ่ออะไรนะวะอะไรวะอะไรวะแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งใจเย็นนะครับ
待我酝酿片刻。
โอเคนะครับไปไม่เป็นเลยนะครับตอนนี้แป๊บหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมไอ้นี่นะครับเอ่อ stream มันตัดนะเออ
我不想依赖此物。
เฮ้ย ไม่เป็นไรกลับมาได้นะครับเกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับเมื่อกี้ stream ตัดนะครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะทุกคน มาผมกลับมาแล้วมือเออไม่ใช่มือกระบี่อันดับหนึ่งครับตอนนี้รวนเลยครับรวนเลยนะครับผม
我能
เออขอสักหนึ่งศพแล้วกันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
一
ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี เรียบร้อย ยังไง ฟันมั่วฟันมั่วโดนเออมา
我不想依赖。
มือกันบีอันดับหนึ่งอยู่นี่แล้วทุกคนไม่ต้องห่วงข้ามาแล้ว ยังไงครับ ฮึบเสกกระบี่ออกมาก่อน ยังไงยังไง ไปแล้วครับจัดการ เขาจะหนี เฮ้ยเขาจะหนีเขาจะหนี
我还想用这个。
ฮึบยังไงโอ้โห อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ นี่นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้
悬壶济世。
ยังไงครับยังไง
别看我再颠。
乾坤，我没算到他这么有经验。
เรียบร้อย เฮ้ยกระบี่กระบี่พังกระบี่พังแป๊บนึงแป๊บนึง ไปแล้วลาก่อนเพื่อน ขอซ่อมกระบี่ก่อนนะแป๊บนึงนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น
准备万全，还是上策。
ใจเย็นนะครับใจเย็นทุกคนใจเย็นได้ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมแจกกระบี่ให้คนละเล่มสองเล่มนะครับมา ชาร์จชาร์จนู่นเลยครับตรงนู้นครับ ไปแล้ว มาเบ่งพลังโอ้โห กำลังจะฆ่าเลยนะครับ โอเค ก็คว้าแชมป์ไปได้อีกแล้วนะ วันนี้ครับเซียนกระบี่อันดับหนึ่งของเรานะผม <laughs> มีเอ่อสติเอ่ออะไรนะ stream หลุดไปบ้างนะครับแล้วก็กลับมาได้นะผมเมื่อกี้มัน stream มันหลุดนะเหมือนแบบ ผมไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> error นิดหน่อยนะครับโอเคก็กลับมาได้แล้วก็มาคว้าชัยอันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะ เฮ้ย เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับแล้วก็ได้ที่หนึ่งเหมือนเดิม เป็นเพราะเรา เก่งนะครับหรือว่าฝั่งนู้นไม่เก่งก็ไม่รู้นะครับหรือว่าเรา last shot เขานะครับประมาณนี้เนาะ โอเค ก็เป็นไงบ้างครับวันนี้นะครับได้ดูผมเล่นตัวนี้ไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกอยากเล่นขึ้นมาบ้างไหมครับนะเซียนกระบี่นะครับผม
无牵无挂，造化。
เล่นง่ายนะเล่นง่ายผมถือว่าเล่นง่ายนะครับ เออแบบปล่อยกระบี่ไปสู้กับเขาได้นะครับหนึ่งหนึ่งก็โอเคนะเออแล้วก็แบบ โดนลุมก็โอเคครับผมหนีได้เหมือนกันครับเออแล้วก็ ผมชอบมากเลยนะที่แบบเวลาเขากระโดดอยู่บนกลางอากาศแล้วเขาชาร์จกระบี่ใส่คนอื่นมันดูแบบเหมือนหนังจีนเลยนะแบบ เอออย่างเท่นะครับถ้าใครเห็นนะครับที่ผมแบบกระโดดอยู่บนกลางอากาศแล้วก็กดเล็งกระบี่ใส่เขานะคือตัวละครที่ผมชอบนะเหมือนพระเอกหนังจีนอะไรอย่างเงี้ยครับสุดยอดครับผม นะ วันนี้ก็เต็มอิ่มนะครับผมสำหรับการฝึกวิชาของผมนะ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับหากคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆนะมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับหรือว่าอยากพูดคุยอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ